ถ้าเราสู้ชีวิตแล้วชีวิตมันสู้กลับ เราจะถอยหรือจะสู้ต่อ เพื่อไปถึงเส้นชัยที่เราวางไว้
เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับเป็นคนธรรมดาไม่มีราคารอวันดังแม้บางครั้งที่ท้อฉันจะไม่รออีกต่อไปแม้จะมีปัญหามันคงไม่ยากไปกว่าใจพูดถึงเรื่องตังฉันแทบไม่มีเลยสักบาทเอากายและใจไปจำนำโชคชะตาคิดถึงในวันที่มีพ่อแม่และยายไม่ต้องไปฟังคำผู้คนที่มาด่าเอง
ไม่ต้องไปสนชีวิตใครก็เอาแค่เรื่องชีวิตตนแค่เหยียบให้สุดจนมิดไม่ถึงแม้เจอหนาวแล้วก็ฝนพ่อกับแม่เคยสอนว่าให้เราอดแล้วก็ทนว่าสักวันมึงคงจะรวยอย่าเอาแต่บ่นแล้วมึงก็จนดิมันจะยากแค่ไหนกันเชียววะชีวิตแค่สู้กลับแล้วมันจะยากแค่ไหนกันเชียวฮะถ้าใจยังไม่หลับอ่ะให้นึกถึงวันที่พ่อกับแม่ท่านยังต้องเหน็ดต้องเหนื่อยท่านคงจะท้อได้มากกว่าเราเพราะเห็นชีวิตมึงเรื่อยเปื่อย
เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับเป็นคนธรรมดาไม่มีราคารอวันดับแม้บางครั้งที่ท้อฉันจะไม่รออีกต่อไปแม้จะมีปัญหามันคงไม่ยากไปกว่าใจพูดถึงเรื่องตังฉันแทบไม่มีเลยสักบาทเอากายและใจไปจำนำโชคชะตาคิดถึงในวันที่มีพ่อแม่และยายไม่ต้องไปฟังคำผู้คนที่มา ด่าเอง
If you wanna fight for it, you gotta see different. You need to learn patience, not to mention listen. Floating round in spaces, keeping up the waiting, keeping all the negative minds at the distance. Yeah. Sin and pray for forgiveness, going through hell, keep on pushing through the weakness. You can never have enough achievements. You're stronger than you think.
ต้องใช้ชีวิตภายใต้คำว่าไม่เป็นไรถึงแม้จะท้อก็ต้องทนแล้วยิ้มต่อไปในวันข้างหน้าฉันไม่รู้ว่าจะเป็นไงรู้แค่วันนี้ทำให้ดีเท่าที่ใจไหวมีเพียงสองมือกับหัวใจที่มันยังสู้ผ่านวันเวลามาตั้งนานเท่าที่ใจรู้มองดูครอบครัวอยู่ด้วยกันฉันก็ยิ้มได้ต่อให้จะท้อสักเท่าไรฉันก็ทนได้เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับเป็น คนธรรมดาไม่มีราคารอวันดังแม้บางครั้งที่ท้อฉันจะไม่รออีกต่อไปแม้จะมีปัญหามันคงไม่ยากไปกว่าใจ
If you wanna fight for it, you gotta see different. You need to learn patience, not to mention listen. Floating round in spaces, keeping up the waiting, keeping all the negative minds at the distance.
ต้องใช้ชีวิตภายใต้คำว่าไม่เป็นไรถึงแม้จะท้อก็ต้องทนเรายิ้มต่อไปในวันข้างหน้าฉันไม่รู้ว่าจะเป็นไงรู้แค่วันนี้ทำให้ดีเท่าที่ใจไหวมีเพียงสองมือกับหัวใจที่มันยังสู้ผ่านวันเวลามาตั้งนานเท่าที่ใจรู้มองดูครอบครัวอยู่ด้วยกันฉันก็ยิ้มได้ต่อให้จะท้อสักเท่าไรฉันก็ทนได้
Yeah.
เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตดันสู้กลับเป็นคนธรรมดาไม่มีราคารอวันดังแม้บางครั้งที่ท้อฉันจะไม่รออีกต่อไปแม้จะมีปัญหามันคงไม่ยากไปกว่าใจพูดถึงเรื่องตังฉันแทบไม่มี